ด่วนมากเลย กลต.ห้ามขายเหรียญมีม เหรียญแฟน มาติดตามประกาศกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ พบกับคุณป้านักลงทุนนะคะ สำหรับวันนี้ป้ามีประกาศนะคะ หรือว่าแนวทางกำกับดูแลสินทรัพย์ดิจิทัล ของทางสำนักงานคณะกรรมการกลต.มาแจ้งให้ทราบนะคะ แนวทางกำกับดูแลสินทรัพย์ดิจิทัลตามประกาศคณะกรรมการกลต.ที่กท. 18/2564 นะคะ ข้อที่ 1 นี้ประกาศก็กล่าวไว้ว่าห้ามศูนย์ซื้อขายสินทรัพย์ดิจิทัลนำเหรียญที่มีลักษณะดังต่อไปนี้มา list ขายนะคะ อันที่ 1 ก็คือ เหรียญ meme token คือเหรียญที่ไม่มีสิ่งใดรองรับราคาขึ้นอยู่กับกระแสโลกโซเชียล อันนี้เป็นคำจำกัดความของทางกลต.นะคะ ข้อที่ 2 fan token เหรียญที่เกิดจากกระแสความชื่นชอบส่วนบุคคล อันที่ 3 Non Fungible Token เหรียญที่แสดงสิทธิ์ในของสิ่งใดสิ่งหนึ่งโดยเฉพาะเจาะจง อันที่ 4 เหรียญที่ออกโดยศูนย์ซื้อขายหรือบุคคลที่เกี่ยวข้องเพื่อใช้ประโยชน์สำหรับธุรกรรมที่เกิดขึ้นบนบล็อกเชน ก็มี 4 ข้อนะคะ 4 เหรียญนะคะที่ห้ามซื้อขายนะ ห้าม list ลงในกระดานนะคะ อันนี้เป็นประกาศของทางกลต.นะ อันที่ 1 meme token 2 fan token 3 Non Fungible Token 4 ก็คือเหรียญที่ออกโดยศูนย์ซื้อขายหรือบุคคลที่เกี่ยวข้องนะคะคราวนี้นะคะ ข้อที่ 2 ศูนย์ซื้อขายต้องมีข้อตกลงให้ผู้ออกเหรียญที่เป็นศูนย์ซื้อขาย หรือบุคคลที่เกี่ยวข้องปฏิบัติตาม white paper และหลักเกณฑ์ที่เกี่ยวข้องในสาระสำคัญ มิฉะนั้นจะเป็นเหตุให้ถูกเพิกถอนจากการซื้อขายในศูนย์ซื้อขายนั้นได้นะคะ อันนี้ก็เป็นประกาศ 2 ข้อจากทางกลต.นะคะ ใครฟังแล้วก็คงจะตกใจนะคะ แต่ว่านะคะมีข่าวดีอยู่อีกนิดนึงนะคะ ก็คือประกาศนี้จะมีผลใช้บังคับตั้งแต่วันที่ 11 มิถุนายน 64 โดยไม่มีผลย้อนหลัง ทั้งนี้ศูนย์ซื้อขายต้องดำเนินการข้างต้นภายใน 30 วัน นับตั้งแต่วันที่มีผลบังคับใช้ ถ้าอ่านมาถึงตรงนี้นะคะ ก็หมายความว่าเหรียญที่มีอยู่แล้วนะคะ ที่อยู่ใน list อยู่ในตอนนี้นะคะเช่นเหรียญมีมก็เป็นเหรียญ Doge อย่างนี้เนาะหรือ เหรียญที่บริษัทออกเองนะคะ ก็เช่น ZMT KUB พวกนี้ก็คือ ไม่มีผลย้อนหลังนะคะ ยัง list แล้วก็ซื้อขายกันได้นะคะ เพียงแต่ว่าต้องทำให้ตามข้อ 2 นะคะเนี่ยฟังนะ เหรียญ ZMT เหรียญ KUB เหรียญ DOG เหรียญที่เป็นมีมอะไรพวกนี้นะคะ หรือว่า fan token หรืออะไร 4 ข้อตามข้อ 1 เนี่ย ให้ มีข้อตกลงนะ ให้ผู้ออกเหรียญที่เป็นศูนย์ซื้อขายหรือบุคคลที่เกี่ยวข้องปฏิบัติตาม white paper นะ ก็แสดงว่ากลตนี้ให้เอา white paper เป็นหลักนะ เป็นหลักเป็นเกณฑ์นะคะ ที่เกี่ยวข้องในสาระสำคัญ มิฉะนั้นจะเป็นเหตุให้ถูกเพิกถอนออกจากการซื้อขายนะ เพราะฉะนั้นทุกบริษัทนะคะที่มีเหรียญเป็นของตัวเอง หรือ list เหรียญมีมไว้นะคะ ก็ขอให้ไป ปฏิบัติตาม white paper ด้วยนะคะ จะได้ไม่ต้องถูกเอาออกนะจากกระดานนะคะ และนอกจากนี้ก็สามารถที่จะตรวจสอบรายชื่อผลิตภัณฑ์หรือผู้ประกอบธุรกิจที่ได้รับอนุญาตได้ที่แอปพลิเคชันของ SEC Check First อันนี้ก็เป็นประกาศของทางสำนักงานคณะกรรมการกลต.นะคะนี่นะคะอันนี้คือประกาศฉบับเต็มนะคะ เอาละค่ะก็ไม่ต้องตกใจกันไปนะคะ เพราะว่าเหรียญที่มีอยู่เนี่ยก็คือยังทำอะไรได้ปกติไม่จำเป็นต้องไป panic ขายทิ้งหรืออะไรอย่างนี้นะคะ ก็ เขาก็คง ออกมาเพื่อที่จะป้องกันความเสียหาย ต่างๆนะคะ แต่ว่าถ้ามองในอีกแง่หนึ่งนะคะ มันก็ เหมือนกับเป็นการคุมกำเนิดนะคะ ความก้าวหน้าแล้วก็ความเจริญเติบโตนะคะ โดยส่วนตัวของป้าเนี่ย ป้าเห็นด้วยครึ่งหนึ่งนะคะ ในการที่กลต.ออกมากำกับดูแลนะคะ แต่ว่า อยากให้กลต.ออกมาในแนวของไม่ใช่ว่าบังคับไม่ให้ทำนะคะ แต่ว่าอยากให้มากำกับแล้วก็ ดูแลให้มันมีความปลอดภัยต่อนักลงทุน ให้มากที่สุดจะดีกว่านะคะ เช่นถ้าจะออกเหรียญตัวใหม่นะ ต้องขออนุญาตโน่นนั่นนี่ มีหลักเกณฑ์ต้องทำอย่างนั้นอย่างนี้ แล้วถ้าไม่เป็นไปตามนี้กลต.มีสิทธิ์ที่จะ ยังไงยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่าต้องให้ทางบริษัทที่ออกเหรียญ อาจจะต้องวางเงินเขาเรียกอะไรอ่ะ วางเงินนะคะ กับกลต.เพื่อเป็นเขาเรียกว่าเงินประกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าสมมุติว่า เมื่อมีปัญหาขึ้นมาเนี่ยก็สามารถที่จะกลต.ก็เอาเงินเหล่านี้ไปเยียวยาได้อะไรเงี้ย คือมันมีวิธีการมากมายที่จะ ไม่คุมกำเนิดนะคะ ไม่ทำหมัน สินทรัพย์ดิจิทัลเหรียญดิจิทัลนะคะ เพราะว่ายังไงเนี่ย คือโลกมันต้องก้าวไปอะนะคะ ถ้ายังไงลองกลต.ก็ลองฝาก พิจารณาหน่อยนะคะ ก็คือป้าก็เป็นแค่เสียงเล็กๆของนักลงทุนรายย่อยนะคะ ก็ อาจจะไม่เสียงดังมาก แต่ว่าก็ฝากไว้ให้กลต.ได้คิดนิดนึงนะคะว่า ถ้าเราคุมกำเนิดตัวเองนะคะ แต่ว่าคนอื่นออกลูกออกหลานเนาะ อย่าง แอปต่างๆที่อยู่ต่างประเทศอย่างเงี้ย คนอื่นเขาออกลูกออกหลานยั่วเยี้ยเต็มประเทศโลกใช่ไหมคะ เต็มโลก แต่ว่า ประเทศตัวเองหรือว่าคนของตัวเองถูกคุมกำเนิด มันใช่ไหมนะคะ อันนี้ก็ฝากกลต.เอาไปปรับนิดนึงนะคะ ก็ เพื่อที่ว่าจะได้ประเทศเรามีความก้าวหน้านะคะ เพราะว่าจริงๆเท่าที่มองเนี่ยประเทศไทย มาถึงวันนี้ได้เนี่ยก็คือมีความก้าวหน้าทางด้าน เหรียญดิจิทัลก็ค่อนข้างจะสูงนะคะ ในฐานะประเทศเล็กๆนะคะ ก็ถือว่ามีความก้าวหน้าสูง ถ้าจะได้รับการสนับสนุนส่งเสริม อันนี้น่าจะดีกว่านะคะ ให้ก้าวเข้าสู่ตลาดโลกนะคะ ก็ลองพิจารณาดูนะคะ ท่านคณะกรรมการกลต.ค่ะ เอาละค่ะ ถ้าเห็นว่าคลิปของป้ามีประโยชน์นะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปของคุณป้านักลงทุนนะคะ หมายเหตุนะคะ การลงทุนมีความเสี่ยงนะคะ โปรดบริหารความเสี่ยงของการลงทุนให้อยู่ในเกณฑ์ที่ยอมรับได้นะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ